สวัสดีครับผม กบนาครับ หลายคนครับ ถ้าหากว่าดูคลิปนี้อยู่ครับ นี่อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายครับ แล้วก็อีกไม่กี่ชั่วโมงครับ เลขจะออก1 ธันวาคม 67 มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่นารี ครั้งแรกครับที่ว่าผมได้คุยกับแก งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกบอกว่าแกถูกเลขบนครับคือ 21 หลายคนมากมากครับ ที่ว่าทักสอบถามมาว่า งวดนี้เป็นอย่างผมถึงลงคลิปหน่อยแท้ งวดนี้บ่เห็นมีแนวทางเกี่ยวกับความฝันของคนที่ว่าได้ตุ้มไปแล้ว ได้โชคได้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ไม่เห็นกบนาเอาเรื่องราวของคนเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังเลย วันนี้ครับผมจะอธิบายให้ฟังทำไมผมถึงลงคลิปน้อย เพราะว่ามีหลายคนครับที่ว่าทักมาเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เกี่ยวกับตุ้มมงคลให้ผมฟัง เยอะมากๆครับ เพียงแค่ผมไม่ได้เอามาลง เพราะว่า หลายคนจะมองว่าผมขายของ หลายคนจะมองว่าผมอยากขายตุ้ม เอาความฝันคนนั้น เอาปาฏิหาริย์คนนั้นมาเล่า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  เพื่อที่จะให้ตัวเองขายตุ้ม นั่นแหละเหตุผลที่ว่าผมเลยไม่เอาเรื่องราวปาฏิหาริย์ของแต่ละคนครับมาเล่า จริงๆครับ มีคนทักมาเล่าความแปลก ความบังเอิญ เยอะมากครับ เยอะมากๆให้ผมฟัง ผมก็ได้รับฟัง แล้วก็หลายคนครับ ทักบอกผมว่า เล่าได้ เอามาเล่าให้ทุกคนได้เป็นแนวทางได้เหมือนกันกับทุกคนที่ว่าเคยเอามาเล่า เพียงแค่ว่าผมไม่ได้เอามาลงในคลิปเฉยๆครับ งวดนี้ก็เลยลงคลิปน้อย เพราะว่าอีกเหตุผลหนึ่งครับก็คือผมก็จะยุติในการเช่าตุ้มมงคล วันที่ 5 ธันวาผมก็เลยบอกเอาความแปลกความบังเอิญของแต่ละคนครับมาลงนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าผมลงคลิปน้อย และก็เหตุผลที่ว่าผมไม่ได้เอาความฝันความแปลกประหลาดของคนที่ว่าได้เจอกับตัวเอามาลง เพราะว่าเหตุผลนี่แหละครับ จริงๆแล้วก็คือถ้าหากว่าผมเอามาลงได้ไหมก็เอามาลงได้ครับ แต่ว่ามันก็จะเหมือนกับประมาณว่าโอ้อยากขายแต่ตุ่มขายตุ่มเปิดมาย่ำใดเห็นแต่กบหน้าว่าแต่เรื่องตุ่มขายแต่ของอยากแต่ขายแต่ของนี่ครับ บางคนก็จะพูดอย่างนี้ก็มีเยอะเหมือนกันครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าผมลงคลิปน้อย แล้วก็ไม่เอาปาฏิหาริย์ไม่เอาความบังเอิญความแปลกของแต่ละคนครับเอามาลง ก็เพราะว่าด้วยเหตุผลนี้แหละครับ มื้อนี้ โค้งท้ายครับที่ว่าผมเอามาเล่า พี่นาลีครับ แกเป็นบุคคลหนึ่งครับ ครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ว่าผมได้ฟังเรื่องราวของพี่แก ทำไมผมถึงเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังไซบอกว่าบ่อยากเอามาเล่าแหละแต่นี่คือเป็นกรณีพิเศษครับ เพราะว่า แกเช่าตุ้มกับผมเนี่ยไป หลายรอบมาก แล้วก็ไม่ใช่รอบละน้อยๆครับเยอะพอสมควรเช่นเดียวกันผมไม่ขอเจาะจงครับว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่แกก็ เช่าไป จำนวนทีละหลายๆ ตุ้ม แล้วแกก็เกิด เรื่องความบังเอิญ หลายครั้ง ไม่ใช่แค่กับตัวของพี่นาลีเช่นเดียวกันครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับน้องชาย สุดท้องของพี่นาลี ผมยังไม่ได้บอกเลยขนคิงลุก นี่คืออาจจะเป็นเรื่องความบังเอิญเรื่องความแปลกก็ได้ครับและก็มันเป็นโค้งท้ายครับ แต่น่าเสียดายครับ แกบอกว่า มันเป็นความฝัน มันเป็นความฝัน แต่เรื่องจริงครับ มันกลายเป็นปาฏิหาริย์ มันก็เลยกลายเป็นความแปลก ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ความแปลกมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์มันไม่ใช่ความบังเอิญ แกคงไม่เช่าตุ้มกับผมมงคลไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วครับนี่คือผมไม่ได้มโนนี่คือผมไม่ได้ขายของแต่ พี่แกเช่าไปหลายรอบมากไม่ใช่แค่พี่แกแค่คนเดียวครับ ในที่นี้ผมคิดว่าคนที่นั่งฟังผมอยู่ครับหลายคนที่ว่าเช่าไปหลายรอบเช่นเดียวกัน เหตุการณ์เรื่องราวที่ว่าผมจะบอกครับงวดที่ผ่านมาครับแกถูกเลข21งวดนี้ครับ แกฝันเห็น น้องชายคนสุดท้องครับ ขับรถ ตกน้ำ ขับรถตกน้ำ อันนี้คือแกฝันเห็นน้องชายนะครับขับรถตกน้ำ แต่คนไม่เป็นไร แล้วก็น้องชายครับว่ายน้ำ เหมือนกับเป็นลำน้ำโขงเหมือนกับน้องคายไปลาว น้องชายก็ว่ายน้ำครับว่ายน้ำแบบเหมือนกับมาลมมาล่อเหมือนกับจะจมบ้างเหนื่อยบ้าง ก็ต้องฝืนตัวเอง ว่ายน้ำไป ไม่รู้ว่าน้องชายจะว่ายไปไหนน้องชายก็ว่ายไปเรื่อยๆน้ำนี่คือมันเยอะมากเหมือนกับช่วงน้ำหลากครับน้ำเยอะมากน้องชายก็ว่ายไปเรื่อยๆ จนไปติดกับเกาะเกาะหนึ่งซึ่งเกาะไม่ใหญ่ครับ เกาะเล็กๆแล้วน้องชายก็เหนื่อย แต่ช่วงที่ว่าว่ายน้ำ ข้ามแม่น้ำน่ะคือมันเป็นน้ำเค็ม มันเป็นน้ำเค็มไม่ใช่น้ำจืดเหมือนกับน้ำโขงแต่ว่ามันเป็นน้ำเค็มเอามือจิ้มลงไปนี่คือ เขาบอกว่ามันเป็นน้ำเค็มในความฝัน แล้วเขาก็เหนื่อยมากๆแล้วก็กินน้ำเค็มเข้าไปเยอะแล้วรู้สึกว่าคอแห้งหิวน้ำน้องชายก็ขึ้นฝั่งเข้าไปในเกาะมันก็เป็นลักษณะเหมือนป่า เป็นลักษณะเหมือนป่าแล้วก็เดินไปเหมือนกับตัวเองอ่อนล้าแขนขาอ่อนล้าเพราะว่าเหนื่อยว่ายน้ำไปไกลมาก แล้วก็เดินไปเรื่อยแทบจะ หมดแรงแทบจะ หมดชีวิต แกบอกว่าแกแทบจะไม่ได้หายใจเลยแล้วจู่ๆครับแกก็เดินไปเจอเถียงเล็กๆแกไม่เรียกกระท่อมนะแกเรียกเถียง เล็กๆแล้วมีผ้าขาว ตากอยู่ แล้วก็มีผ้าเหมือนกับจีวรตากอยู่ แล้วแกก็เดินไปครับแกก็เดินไปอย่างมีความหวัง ว่า ขอน้ำกิน แล้วแกก็ไปเจอครับไปเจอพระแก่ๆครับรูปหนึ่งครับนั่งอยู่ข้างใน แล้วแกก็ไปนั่งลงครับยกมือไหว้ท่วมหัวบอกว่า ขอน้ำกินนะครับขอน้ำกินนะครับในความฝันพูดอย่างนี้ครับ แล้วก็พระครับก็ตักน้ำใส่ไอ้เขาเรียกว่ากะลามะพร้าวไม่ใช่ครับที่ว่าเอามะพร้าวครับมาทำเป็นขันนะครับก็ตักมาครับ แล้วก็น้องชายครับก็กินน้ำครับ เชื่อไหมครับว่าแค่กะลามะพร้าวที่ว่าทำเป็นขันครับเล็กๆน้องชาย เขาบอกว่า กินน้ำแทบจะเหมือนกับตัวเองกินทั้งโอ่ง น้ำมันเยอะมาก แค่ กระบวยเล็กๆหนึ่ง แล้วก็กินน้ำกินได้เยอะมากกินจนอิ่ม มันแปลกมาก แล้วหลังจากนั้นครับ น้องชายก็ถามพระรูปนั้นว่า พระรูปนั้นอยู่มาจากไหนอยู่ที่ไหนคือผมอยู่ที่ไหนคือเขาถามหลายอย่างมากในความฝัน แต่ แล้วน้องชายก็ถามว่า หลวงปู่ อายุเท่าไหร่นอ แล้วพระรูปนั้นครับไม่ตอบคำถาม สักคำถามครับในความฝัน เขาบอกว่า บ่ต้องฮู้ดอก บ่ต้องฮู้ดอก แค่นั้นครับบอกแค่ว่าไม่ต้องรู้ดอก แล้วน้องชายครับ ก็หยิบสร้อย ออกมาครับ คือมันเป็นตุ้มมงคลที่ว่าห้อยคอ เขาถามว่าหลวงพ่อมาจากไหนหลวงปู่มาจากไหนหลวงปู่อายุเท่าไหร่ทำไมหลวงปู่อยู่นี่คือผมอยู่ที่ไหนคือเขาถามหลายอย่างแต่ พระรูปนั้นตอบกับน้องชายว่า ไม่ต้องรู้หรอกโยม แค่นั้นครับ แล้วจู่ๆน้องชายในความฝันก็ เอาสร้อยออกมาแล้วก็มันเป็นตุ้มมงคลห้อยคออยู่ แล้ว พระรูปนั้น ก็ชี้เข้าไป ในสร้อย นั่นแหละครับ แล้วน้องชายก็ดูในสร้อย แล้วก็จะก้มลงกราบพระรูปนั้นพระรูปนั้นก็หายไปเลยครับ อันนี้คือความฝัน แล้วก็เรื่องจริง น้องชาย เขาเกือบโดนรถชนครับคนที่ว่าอายุจะ ไอ้ที่ว่าคนนี้แหละน้องชายล่านี่แหละครับน้องชายโคตุทรนะครับเกือบโดนรถชน มันก็เลยเป็นเรื่องราวแปลกๆแปลกๆมาก ความดีก็คือฝัน และคือปาฎิหาริย์คือน้องชายครับ ไม่ได้เจออุบัติเหตุ นั่นแหละครับที่ไปที่มาน้องชายของพี่นาลีครับ ที่ว่าแกฝันเห็นน้องชายตกน้ำ แล้วก็เรื่องจริงครับน้องชาย เกือบโดนรถชนรอดอย่างหวุดหวิดน้องชายคนสุดท้องของพี่นาลีครับอายุ39ย่าง40ผมถามเลยนะครับว่าอายุ39ย่าง40นี่คือเกิดพ.ศ.อะไรเพราะว่าบางคน เอาแน่ๆแน่เอาแน่ๆแน่ว่าอายุเท่าไหร่คือเขาเกิด2527เขาเกิด2527แต่มัน ตรงเดือนธันวาคมช่วงนี้เขาก็เลยอายุ39ธันวาเขาจะอายุ40นี่คือรายละเอียดเป๊ะเลยครับ อายุน้องชายก็คืออายุ39ย่าง40แล้วก็จะเกี่ยวกับเลขไอ้นี้ไหม599นี่ไหม เพราะว่าน้องชายก็จับตุ้มในความฝันแล้วก็พระรูปนั้นก็ชี้ไปที่ตุ้ม599หรือเปล่า แล้วก็89หรือเปล่าถ้าเป็นพระนะครับเนาะอันนี้คือเลข ปริศนาคือ599กับ89อายุน้องชายคือ39ย่าง40นี่คือตัวเลข ผมอาจจะพูดยาวหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าผมพูดเรื่องนี้ครับก็เลยอาจจะเป็นโค้งท้ายครับผมอยากให้ทุกคนได้ฟัง ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีที่ไปที่มาครับ แกบอกว่าแกเจอความบังเอิญกับตัวเองนี่คือหลายรอบมาก และก็รอบนี้แกก็ฝันเกี่ยวกับน้องชายแล้วก็น้องชายก็ รอดจากรถ เกือบชนอย่างหวุดหวิด นี่คือเรื่องจริงแล้วแกก็ฝันว่าน้องชายรอด ขับรถตกน้ำแล้วก็ว่ายน้ำไปติดเกาะ เห็นพระพระก็ให้ ดื่มน้ำหิวน้ำมาก มันก็เป็นเรื่องราวแค่ความบังเอิญอาจจะเป็นแค่ความฝันก็ได้ครับ แต่น้องชายเกือบโดนรถชนจริงๆครับในความฝัน คลิปนี้เป็นโค้งท้ายครับ1 ธันวาคม 67ก็อยากให้ทุกคนครับโชคดีหมานซื้อเลขไหนก็ช่างเราซื้อลอตเตอรี่ใบไหนก็ตามครับ ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีความบังเอิญเกิดขึ้น ขอให้ได้ถูกลอตเตอรี่ไม่ว่าใบไหนใบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวหรืออาจจะเป็นรางวัลที่5ที่3หรือฟุกให้โดนรางวัลที่1จังๆสัก ใบครับ นะครับ อาจจะมีเลขสักตัวครับที่ว่าเราชอบแล้วก็ลองเสี่ยงโชคไว้ ขอให้ทุกครับโชคดีหมาน ก็ สู้ชีวิตอย่างครับมันอาจจะอยู่ที่ดวงเราอาจจะอยู่ที่ช่วงวันเวลาที่เหมาะสมนะครับ ผมก็ มี แนวทาง มาเล่าให้ฟังแค่นี้ครับเนาะเดี๋ยวเจอกันหลังจากเลขออกนะครับ มันๆทุกคนนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม